สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราไปดูครัว ยายไลนะครับ วันนี้ทำอะไรกินกันบ้าง มาแล้ว มาแล้ว
ได้ ได้
ทำอะไรครับ ทำอะไรกินครับ
ได้ แล้วพอเปิดมึงเอาบอก เนี่ย
อันนี้อะไรแม่
อะไรอ่ะ หน้ากากวัวนี่
หน้ากากวัว
อ่ะ เดี๋ยว
ครับ น่าจะแม่น
พอ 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 ยิ้มพอมึงเอา
เปื่อยวะ
ครบลำเนี่ย
แม่เคี่ยวได้ก่อน
ได้จ้ะ
ผมเคี่ยวได้อยู่
ฮะ
เอาแล้ว เอาแล้วครับ
เอาแล้วบอก
ครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว
มองมือคนเหงานี่
หน้ากากวัว ทำเมนูอะไรครับวันนี้แม่
แกงหน่อ
แกงหน่ออย่างเดียวใช่ไหมครับ มีอะไรอีกไหม
ยำ
ยำ
อุ้ย มีอ่ะ
ผงละ ผงละ
โอ้ยเนี่ย โอ๊ย
อ่ะ ไม่อยากเห็นตีนตัวเนี่ย
เออ เออ มา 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 นี่ แล้วก็อาหารเต็มตัว นะครับ มาครับ พี่น้อง มาเลย วันนี้ยำ โอ้ ยำแล้วครับ ยำแล้ว นี่ฝีมือคุณแม่
บ่เผ็ดเลย
เติมพริกนะ เผ็ด
เผ็ดเดี๋ยวน้ำพริก เผ็ดเจ้านั่นน่ะใส่
พริกลาบอ่ะ พอก็วะ ครับ สูตรลับความอร่อย ใส่เลย จับก่อน จับก่อน โกนครับนี่ โกน จับพริกจับแกง เป็นไงครับ เป็นไง
เอ๊ะ เอาแล้วกะฮะ เผ็ดมาเลยนะ
เผ็ด เผ็ดมาทีหลังครับ เผ็ดมาทีหลัง ต้นหอมผักชี ใส่ไปเลยครับ
โอ้ บ่น้ำ ออมดอกน้ำไหม
ทำน้อยก็ได้ครับ
ทำน้อยบ่
ครับ
เนาะ
ดูมันจะแค้นๆไป นี่
เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลย
จัดไป จัดไป
เอาไปเลย
ยำหน้ากากวัว ไปครับ กินข้าวด้วยกันลำๆเน้อ ให้มีกับข้าวกับปลามานั่งกินด้วยกันนะครับ